มาค่ะ พามาเที่ยวสวนอีก อันนี้ต้นอะไรทราบไหมคะ ต้นอะไร บอกกันมาได้นะคะ อืม แล้วอันนี้ล่ะคะ ต้นอะไรทราบไหมคะ เม้นมาได้นะคะ มะนาวค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อคลิป ต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ติดตามกันด้วยนะ